ดัชนีหุ้นไทยในตอนนี้เวลานี้นะคะขึ้นมาแตะแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดแล้วแตะตรงนี้น่าจะเอายังไงขายของทิ้งกันหรือเปล่าแล้วว่ายังถือเพื่อที่จะเอาต่อพี่นิพนธ์คะ
ครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ขายหรือซื้อต่อคะ
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อขายป่ะ
ขาย
เอาขายอะไรบ้างพี่จะเริ่มกินมา
คือตัวที่มันขึ้นน่ะ
ทุกท่านพี่นิพนธ์เทขายนะคะ
ก็ ไม่ใช่เทเราแบ่งขายไป
เอาแบ่งเอาแบ่ง
ที่แถวเนี้ยนโยบายนะครับ
อย่าซื้อนะอย่าซื้อนะ
นโยบายเนี่ยนะครับคือเราเราเราไม่ล้างพอร์ตอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้เราเราเหงา
อืม
สมมติเรามีหุ้นอยู่ สามพันหุ้น
ค่ะ
short เล่นสักพันหนึ่ง
ค่ะ
ลงมาก็ซื้อกลับแบบเนี้ย
ไม่ตอนนี้มันขึ้นอ่ะพี่
ขึ้นไงว่า short มันต้อง short ตอนขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ไป short ตอนมันลง
อ๋อตอนนี้พี่พี่แนะนำนักลูกค้าให้ short
ขึ้นขึ้นมาคุณก็ short ไปสิ
อ๋อเนาะ
เอาเวลา short หุ้นก็
เราไม่ได้เราไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าตอนนี้เราจะ short
short ถ้าเราไม่ซื้อมาเรามีของเก่าไหม
อ๋อเหรอ
ถ้าเรามีของเก่าเราก็เอามา short เล่นสักหนึ่งในสามที่มีอยู่
อ๋อพี่นิพนธ์ให้ short ไปขายตอนนี้นะคะ
ใช่เราอย่าไป short เยอะ นะเดี๋ยวถูกไฟช็อตนะฮะ
ทุกท่านพี่นิพนธ์มาตอนท้ายบอกให้ให้ขายบางส่วนนะ
ใช่มันขึ้นอะไรอยู่ดีๆมันก็บ้าบอขึ้นไปยี่สิบห้าจุด
ไม่ใช่ก็ไม่บอกเมื่อวานเมื่อเช้าว่าไม่บอกมันต้องมา
เอาใช่มันต้องมาไง
มาแล้วแล้วไง
ก็มาแล้วก็ขายดิ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก็มันอย่างมากก็หนึ่งสามสองสามหนึ่งสามสองเจ็ดแถวนี้แหละ
นี่แกพูดเมื่อเช้านะคะคุณผู้ชมหนึ่งสามสองศูนย์หนึ่งสามสองสามนะ
ใช่
อืม
มาไม่ใช่ผมพูดคนเดียวหรอกคนอื่นก็พูดเนี่ยไปดูหยงก็ก็บอกว่ามันจะขึ้นมาแถว
ไอ้ยังมันให้ลองของมา
เออใช่ไหม
อืมค่ะ โอ้โหพี่นิพนธ์เจ๋งเจ๋ง
ฟิวเจอร์ เป็นเป็นรองอยู่อ่ะก็บอกว่าประมาณเท่าไหร่นะแปดเก้าเก้าใช่ไหม
อ่ะพี่จ้า ไอ้บอกว่าบอกว่ามาแปดเก้าศูนย์ของมันเนี่ย
เออทะลุมาแล้วผมว่าไม่เกินแปดเก้าเก้าอ่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์นะพี่ต้องต่อให้อีกสิบจุด
ไปก็ได้มันคือตอนนี้เราให้เรารู้อย่างนี้ว่า มันดีละ
ค่ะ
คือมันดีไม่ถึงว่ามันทำขึ้นสี่แล้วทีขึ้นสี่ของสี่เนี่ยมันจะได้มีห้าไง
เออพี่นิพนธ์เขาบอกขอเลยนะมันจะจบแล้ว
มีสี่แล้วมันจะไปเท่าไหร่นะพันสามร้อยยี่สิบเออแต่คราวหน้ามาลงทีเรารู้แล้วมันห้า
อ๋อ
เออแล้วมันจะได้จบ
มันเป็นคลื่นของมันละ
ใช่
อืม
คือไม่งั้นมันก็ไม่รู้ว่าสามจบไปยัง
อ๋อนี่มัน
แต่วันนี้พอมันขึ้นอีกวันนึงนะเอาเงี้ยสามจบแล้วสามสี่จบแล้วก็เราขึ้นมาเป็นสี่สี่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องลงอีกครั้งเป็นห้าสี่
โอ้โหนี่คนที่เล่นเทคนิคทุกท่านตามพี่นิพนธ์อย่าให้พลาดอ่ะแล้วไงต่อคะห้าสี่
ใช่ ห้าสี่เสร็จแล้วก็ก็ต้องเริ่มมาเป็นขึ้นหนึ่งของขึ้นห้า
ขายเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็เป็นขึ้นขาขึ้นแล้วไง
ว้าว
ใช่ไหม
เป็นว่าดีใช่ไหมคะ
ก็ดีนะครับ
คลื่นหนึ่งของห้า
แต่ถ้าเป็นสี่มันเป็นขาลงไง
ค่ะ
พอหนึ่งปั๊บมันเป็นขาขึ้น
เมื่อไหร่ตรงนี้
ก็เราบอกแล้วไงว่าจะแถวเดือนกันยาไง
โอ้โหโอ้โหก็ไม่โดนกันยาแล้วนะคะ
ถูกไหม ก็มีเดือนกันยาแล้วนี่ไง อ่าถูกไหมครับ แต่ว่าต้องลงห้าจริงนะครับห้ามันอาจจะตรงไหนก็ได้แต่ขอให้ต่ำกว่าพันสองร้อยหกสิบนะฮะจะได้หมดเรื่องหมดราว
อืม อืม อืม
พอต่ำกว่าพันสองร้อยหกสิบเราอย่าลืมว่าพันสองร้อยหกสิบเราเคยลงไปแล้วเราไม่ขายของใช่ไหม
ค่ะ
มันลงไปทีสมมติว่าพันสองร้อยสามสิบมันก็อีกสามสิบจุดใช่ไหม
ค่ะ
แต่เรารู้ละครั้งนี้มันขึ้นไป
อืม อืม
มันขึ้นไปแล้วถ้ามันขึ้นมาสูงกว่าที่สุดที่ราคาสูงสุดของรอบนี้ไอ้ที่ว่าสี่เนี่ยนะโอเคมันเป็นไม่ขาขึ้น โอเคไหมเราก็รู้ละใครอยากซื้อหุ้นแล้วซื้อแล้วจะถือถือไปยาวลงไปไม่ทำโลแล้วอย่างเงี้ยการลงทุนมันก็เกิดขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตราบใดถ้าถ้าถ้า ถ้าหุ้นน่ะมันจะไม่เปลี่ยน pattern เป็นแนวโน้มขึ้นเนี่ย คนมันก็จะมองลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยไง
ค่ะ
มันก็ไม่จบสักที
มันนี่เป็น pattern หรือยังคะ
ตอนนี้ยังยังเป็น pattern rebound ในขาขาลงอยู่ นะครับยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้น
rebound มันอาจจะต้นมาก็ได้ใช่ไหม
มันต้องลงอีกครั้งเนี่ยคุณม่อน
อ๋อพี่พี่
จะลงแบบไหนค่อยๆลงอะไรเงี้ยนะ
อืม rebound โอ
มันก็อยู่ที่ไอ้ขาจะออกมาตัวนั้นนะครับเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ให้มันลงแบบไหนนะฮะ
้ ค่ะ อ๋อแต่ก็โอเค
คือ บอกว่าพอมันขึ้นมาเงี้ยมันก็บอกว่า ห้า ซี เนี่ย มันลงไปเท่าไหร่ก็ได้นะฮะพอขึ้น
ค่ะ
สาม ซี มันยาวมากนะฮะ
ค่ะ
อันนี้พอเราเราก็ต้องรู้ว่าพอมันขึ้นมาเป็น สี่ ซี เราขายหุ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ
มันก็จบแล้วตอนนี้ ห้า ซี มันถึงไหนแล้วเดี๋ยวมันมีคือ ห้า ซี เนี่ยมันต้องมีสัญญาณ reversal
อืม
ต้องมีสัญญากลับตัว
ค่ะ
เพราะตรง สาม ซี ไม่มี แต่แต่แต่ที่ที่อินโดที่ฟิลิปปินส์เขามีนะครับแต่ของเราเนี่ยไม่มี
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า ที่อินโดเขามีเนี่ยเขาอินโดเขาบอกว่าโอเคเขาไม่ทำ low แล้วแต่ของเราอาจจะทำ
ค่ะ อืม
อืมตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
นี่นี่ไม่ถึงว่าเป็นเป็นการอ่านทางเทคนิคนะครับ
ค่ะพี่อืม
เราก็ทำตามมันไปแต่ถามว่าเราติดหุ้นอยู่พันห้าพันหกเมื่อไหร่จะหลุด
อืม
เป็นปี อีกนาน อีกนานมันจะหลุด
ตายดิฉันต้องทำงานกับนักลงทุนอีกนานเหมือนกันนะ
เออใช่เราก็ไม่ต้องต้องไปกังวลกับมันนะ
ได้ อยู่ด้วยกัน
อีกยาวแล้วนะแต่นี้ถ้าเป็นหุ้นดีก็จะมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะหลุดได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นหุ้นลงทุนนะครับ
อืมค่ะอืมค่ะก็ตอนนี้ก็ขึ้นขาย
อย่ากังวลมาก ขายครับขึ้นเราต้องฝึกขึ้นเราก็ขายนะแต่ขายว่าไม่ใช่ไปขายล้างพอร์ตไม่ใช่แล้วไม่ใช่เวลาล้างพอร์ตแล้วนะฮะ
นะคุณผู้ชม อืม
พูดบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็พูดกันบ่อยๆนะฮะ
ค่ะค่ะเพราะว่าตลาดเรา พี อี ต่ำนะฮะ
มันมีพื้นฐานนะฮะ
ค่ะมีพื้นฐาน
มันมีพื้นฐานแต่ในในการในหุ้นเนี่ยมันก็จะต้องเป็นไปตาม pattern ทางเทคนิคของมันนะครับทางเรื่องความโลภความกลัวของคนนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องเนี้ยนะฮะ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงของมันนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้มันยังเป็นแนวโน้มเรียกแนวโน้มลงนะฮะซึ่งซึ่งใกล้จบแล้วล่ะนะฮะ
อืม
ใจเย็นๆกันยาแล้วนะฮะ
โอ้ตอนนี้เน็ตของเราเริ่มมา
กันยาตามที่เราคาดแล้วแล้วว่ามันมาแล้วจะมันก็มาจริงๆมาจริงๆมันมาจริงๆมันก็
กัน กันยามันมาเนาะวันที่สองมาจริงๆสุดยอดเออ
bottom มาต้นเดือนกันยาจริงๆไงใช่ไหม ก็แถวๆนี้มันก็อยู่ที่ต่ำๆแล้วนะฮะ
อืม สิบอืมอืมจ้ะเจ๋งเจ๋งพี่กันยามาช่วยเดะอืมค่ะ
นี่เราก็ตามไป
อันนี้ในส่วนของฟิวเจอร์นะคะพี่อ่ะ
เรายังเป็นมันยังมันยังขึ้นอยู่นะครับพอมันผ่านแปดเก้าสองเนี่ยมันก็จะไปต่อได้ที่ผมพูดถึงแปดเก้าเก้านะครับ
อืม
ก็ดูแถวแปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้านี่จะเป็นเขาเรียก
อืม
อ่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟิโบนัชชีของการ rebound ขึ้นสี่ปกติจะทำประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็ใกล้ๆกับประมาณสักเส้นสิบวันอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
แถวนั้นนะ แถวนั้นแล้วก็ถ้ามันมันเกิดสมมติพรุ่งนี้นะครับมันขึ้นไปแล้วก็มันทำแท่งแดงใหญ่ๆแท่งหนึ่งอันนั้นเป็น short นะฮะ แต่การ short ในคืนนี้ก็ให้ให้คาดแค่สักห้าสิบจุดก็พอนะฮะ
อือหือพี่
ผมขึ้นไป ไปที่เก้าร้อยแล้วมันลงไปแปดร้อยห้าสิบเนี่ยเราก็เราได้ห้าสิบจุดแล้วก็พอละนะฮะ
อืมอืมค่ะ
อย่าอย่าอย่าไป short เยอะนะฮะเพราะมันเป็นช่วงท้ายๆแล้วแล้วพอเข้าเดือนกันยาเนี่ยมันไม่มีใครยอมใครละ
อืม อืม
เพราะมันเป็นสัญญาใหญ่ฮะสัญญาของไตรมาสเนี่ยที่จะปิดถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใครใครที่เขารองไว้ข้างบนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็จะต้องพยายามดันตอนสิ้นเดือนกันยายนมันขึ้นไปไปสู้กันนะฮะ
อืมค่ะอืมค่ะเดือนกันยานะคะ
ครับ
โอ้โห
ส่วน ส่วนทองคำมันก็รอข่าวอยู่ตกลงมันจะลบไหม
ค่ะ ทองคำ ค่ะ
มันก็ไม่หลุด <laughs> ก็ก็เล่นยากกันนะฮะก็ต้องลุ้นเอานะครับว่าว่าทองคำนะครับว่าตกลงคุณจะแทงขึ้นหรือแทงลง
เออ ค่ะ อืมอืม
คุณต้องลุ้นเอานะครับว่าขึ้นมาทางไหนนะฮะแต่ทางเทคนิคมันบอกว่าถ้ามันไม่หลุดหนึ่งสามหกสองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังเป็นทางขึ้นอยู่
ทองคำนะ
ใช่ฮะ มันจะเป็นขาขึ้นถ้ามันปิดหลุดเมื่อไหร่โอเคแล้วไอ้ที่ขึ้นไปอ่ะ
ถ้าไม่ ค่ะ
ที่เราพูดถึงหนึ่งสามสองสามอะไรนั่นจบละ คราวนี้ก็จะลงแล้วนะ
อืม ค่ะ อืมตลาดปิดเป๊ะแล้วอย่างคะพี่หนึ่งสามหนึ่งแปด
ตอนนี้มันไปอย่าง หนึ่งสามสองศูนย์อยู่นะฮะโปรเจกต์อยู่ที่หนึ่งสามสองศูนย์หนึ่งสามสองหนึ่งนะฮะแต่เมื่อที่มันไล่ท้ายบวกยี่สิบหกจุดเนี่ยมันก็น่าขายนะฮะ
อ๋อ ค่ะ โอ้วันนี้ขอเวลา
ยัดให้ใส่ปากมันไปเลยตอนปิดเนี่ย
เออ อืมยัดใส่ปากเลย
อยากได้นะตัวไหนมันดันเวอร์ก็ยัดใส่ให้มันไปเลย
จัดให้
ยัดให้มันไปเลยใส่ปากไปเลย
ยัดใส่ปาก ไปถึงไหนก็ไปขอขายตรงนี้
แต่เรื่องของมัน
หนึ่งสามสองสอง
เพราะเรารู้ว่ายังไงก็ลงอีกทีหนึ่ง ถูกไหม
ค่ะ
มันจะหนึ่งสามสองศูนย์หนึ่งสามสี่ศูนย์เรารู้ไงยังไงมันก็หลุดปัญหาวิธีหนึ่ง
อืม
เราก็ขายสิ
พี่นิพนธ์
แต่ไม่รู้ว่าขึ้นถึงเท่าไหร่เนี่ยนะใครจะไปรู้วะ
อืม ค่ะ
เราไม่ได้ทำเนี่ย
อืม
ใครทำก็ ก็ทำไปรับผิดชอบเอง
อืม
เหตุการณ์วันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่ดีๆวันนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะจาการ์ตาเขาก็ลงหมดฟิลิปปินส์ ของเราขึ้นเห็นไหม
เป็นไง
ผมผมพูดตั้งแต่วันศุกร์แล้วบอกว่าดูนะ มันมีสิทธิ์ขึ้นวันเนี้ยแต่แล้วพอพอพอเขาขึ้นกันมันลง
ค่ะ ค่ะ
เอออย่างเงี้ยมันจะทำผิดกับตลาดต่างประเทศเขาวันหนึ่ง
ค่ะ
มันยากไหมล่ะ
มันยากนะไทยแลนด์เนี่ย
มันยากไหมล่ะ
เออ
มันยากหมายถึงว่ามันต้องคิดสลับซับซ้อนขนาดผมเลยนะ
มันต้องใช้สูตรอะไรเนี่ยไทยแลนด์เนี่ย
มันไม่มีนะมันต้องแบบว่าประสบการณ์อย่างเดียวว่ามันชอบทำแบบเนี้ย ผมก็พูดแบบว่าสุว่ามันชอบทำแบบเนี้ย
อ๋อ เออเออ
เห็นไหมครับว่าแล้วมันจะขึ้นมานะครับโดยที่ไม่มีใครคาดมันจะขึ้นแต่มันก็ขึ้นมาดาวโจนส์ก็ลบอะไรก็ลบแต่มันขึ้นเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม
มันขึ้นตามที่ผมบอกผมถามว่าแล้วใครก็จะไปวิเคราะห์ถูกอ่ะ
อืมต้องวิเคราะห์แบบแบบแบบ
มันต้องมีประสบการณ์ว่าไอ้นี่มันชอบพฤติกรรมของมันชอบเอาเปรียบคนแบบเนี้ย
โอ้ โอ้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 
ใช่ไหม มันต้องไปแทงใจไปทายไปทายใจพวกมันเนี่ยว่ามันจะทำอะไร
อืมอืม
ถามว่ามันเป็น
อืม
pattern ที่ถูกไหมไม่ถูก
ค่ะ โอ้
มันเป็น pattern ที่ทำให้คนเขาเบื่อ
เป็นไงล่ะสูตรโลกระดับไหนก็ต้องมาเจอสูตรไทยแลนด์แบบสูตรเนี้ย
ถูกแต่แต่ผมก็ไม่เคยแพ้มันนะ
ค่ะ
ผมก็เดา เดาใจไปถูกนะแต่ถามว่าให้แนะนำแบบว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะได้ไหมมันก็ไม่ได้
ค่ะ ไม่ใช่ อ่าใช่
มันไม่มีทางเลยเพราะว่ามันเป็นแบบมันไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น
อืม
นะแต่วันนี้มันก็สุดท้ายมันก็ทำเห็นไหมฮะ
ค่ะพี่
ก็ทำตามที่ผมบอกว่าเดี๋ยวดูนะมันจะโกงมันจะทำขึ้นมันก็ทำขึ้น
อื ม ไม่ใช่ทำกันหมด
คนไป short ไว้เป็นไงวันศุกร์เห็นไหมครับโดนไหมแปดหกเก้าไป
โดน
short ไว้โดนแล้วเห็นไหมบอกเลยว่าอย่า short
อืมอืม โอ้โหคุณผู้ชม เอาการเอาการ
อ่ะแล้วเทคนิคช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้ประสบการณ์แต่เทคนิคมันก็บอกนะว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่
อืม
short นะ
อืมอืม
นะครับ อันนี้มันยังเป็น
อืม
long อยู่นะครับ
ค่ะวิ่งมากลับมาแปดเก้าสี่นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่แปดเก้าสี่จุด
อ่ะก็ ทำจบไปเลยแปดเก้าเก้าแหละ
เจ็ด แปดเก้าเก้าปิดเลยนะ
หรือจะไปไปหยงก็ได้เก้าหนึ่งศูนย์ไปเลย
ปิดเครื่องสองจุดสอง
มันได้ short มันมันได้
แต่เราไม่เข้านะมันดูไม่ใช่บอกเลย
เลยมือเทรดก็ไม่เข้าหรอกมันไม่มีความแน่นอนหรอกเราคุยกันอยู่ยี่พวกนี้เช้าโค้งลงไปก็ได้
เออ ค่ะ อืม
ใช่ไหมขอรู้นิดหน่อยว่าแปดเก้าเก้าพรุ่งนี้เปิดมาปาดลงไปสิบจุด
ค่ะอ่ะ
เป็นแปดแปดสี่เอารู้งี้ปิดก็ดี
เออ
เออมันไม่มีความแน่นอนหรอก
แล้วแล้วพี่อ่ะถ้าไม่มีนั้นเอาเอาตลาดมันจบแล้วล่ะ
อ่า
เอาแจ๊สเจ็ดจุดห้าห้า
เฮ้ยแล้วมันจะทันเหรอ
ไม่ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรอยากรู้เฉยๆเผื่อพรุ่งนี้มันจะเอายังไงแจ๊สจุดห้าห้าบวกมาสามสิบตังค์
อ่าอยากรู้ว่ามันเป็น จุดห้าชนแนวต้านพอดีเลย
ขึ้นมาครึ่งชั่วโมงเอง
แนวต้าน เจ็ดจุดห้าห้า พอดีเลย
ขายไหมพรุ่งนี้
อ่าถ้าถ้าขายตอนเช้านะ เจ็ดจุดแปด ขายเลย
ขายที่ได้แจ๊สมาเมื่อเช้า
ไม่มีทางผ่าน
พรุ่งนี้ขายเจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดแปด เนี่ยไม่ผ่าน
ฮะ
ผ่านจะว่ายทิ้ง
โอเค
ขึ้นมาพรุ่งนี้ขายต่อ
ใครได้มาเมื่อเช้านะคะ
ใช่ เจ็ดจุดแปด เนี่ยไม่ผ่านนะฮะ
โอเคพี่นิพนธ์ให้ดอกที่เตรียมขายกันแล้วนะคะ
อ่ามัน เจ็ดจุดแปดสี่ นะ
เอาแล้วซีเคล่ะมา
ซี เค นี่มันอยู่ในธีม
ซีเคมัน
มันอยู่ในธีมโหมด
อืม
อ่าธีมของมันนะ เฮ้ยมันมีโอกาสนะกลุ่มรับเหมานี่ดูดีๆนะครับมันมีโอกาสนะมันอาจจะผ่าน
ค่ะ
ยี่สิบสอง ห้าสิบ นะ
ยี่สิบสองห้าสิบแทนที่ตามซีเคเมื่อเช้านะ
มันมีโอกาสผ่านนะ เราดูตรงนี้ก่อน ซี เค ดูตาแรกก่อนเลยนะยี่สิบ
ค่ะ
แปดสิบ ถ้าผ่านไปนะโอ้มีเฮ
ตรงไหนเอ่ย
มีเฮสูงกว่ายี่สิบสองห้าสิบผมเคยพูดถึงยี่สิบห้าไว้จำได้ไหม
ค่ะ
เออมันมีรับข่าวไอ้สองล้านล้านนะมีโอกาสวิ่งไปตรงนั้น
รอบนี้เอาแค่บาทสองบาทพอ
โอ้ยแค่นั้นก็เอาเถอะ
อืม
อีกคน บอกแล้วหลุดสี่บาทให้ซื้อเห็นไหม
ไอ ทีดี
สี่บาทห้าสิบแล้วเห็นไหม
ไอ ที ดี
หลุดห้าบาทมาแถวสี่บาทให้ซื้อเห็นไหมนี่สี่บาทห้าสิบแนวต้านนะครับสี่บาทหกหก สี่หกหก
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
สเต็กอีกตัวไหม
เอามาครบครบค่ะ
อ่าสเต็กตัวนะ
เดี๋ยวนะคะสเต็ก
โอ้ยจะกลายเป็น ซี เค สวยสุดนะ
อ๋อกราฟ ซี เค สวยนะคะ
ใช่ ซีเค สวยสุด
ค่ะ
ไอ้สองตัวสเต็กกับอีตันไหนนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าเล่นเล่นเทรด ซี เค ไปเลยนะคะ
เอ่อ ซี เค pattern มันมีโอกาสทำทำได้ดีแบบ
เออ
สูงกว่าตัวอื่น
โอ้โหพี่นิพนธ์
นะครับได้ดู ยี่สิบเก้าจุด
พันสามร้อยยี่สิบสามจุดนาทีนี้ คุณผู้ชมตาต่อตาที่เราเห็นบวกยี่สิบเก้าจุด
เห็นไหม มันทำได้หมดแหละเห็นไหม
อืม
มันทำได้ไหม
สะใจ
เออตัดใจแล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ขึ้นต่อแน่จริงขึ้นต่อเดี๋ยวจะขาย
อ่ะขึ้นต่อเท่าไหร่ท้าทายเท่าไหร่
จะขายให้อีก
ขึ้นเท่าไหร่
คือเราไม่รู้ว่ามันขึ้นเราก็ขายอ่ะ
โอเคขึ้นแล้วขายนะคุณผู้ชมอย่าตาม
แต่เรารู้ว่าขึ้นในปีเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันต้องลงต่ำกว่าพันสามวิธีหนึ่ง
อย่าตามนะคะคุณนิพนธ์เตือนอย่าตามนะคะ
เออ
โอ้โหพี่
โอ้ยไม่ต้องไปบอกก็เราเซียนนั่นนั่นน่ะตอนเนี้ย
เออค่ะ
ติดกันมาข้างบนน่ะรู้หมดแล้ว
ค่ะค่ะพี่
รู้หมดแล้วว่าจะต้องทำยังไง
ติดติดกันกันไม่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 สนใจอะไรแล้ว
ใช่ไม่สนใจเลยแล้วใจใจใจมันด้านแล้ว
ใจมันด้านพอกับตลาดหุ้นไทยละ
มันด้านแล้วมันแบบว่ามันทนได้แล้วมันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเนี่ยจะมาอะไรว่ามาเลย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่กลัว
อืม
คนไทยตอนนี้ต้องสวมหัวใจหัวใจสิงแล้วไม่กลัวละ
อืม อืมอ่ะโหมันจริงพี่นิพนธ์ <laughs> ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตามกันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะกับพี่นิพนธ์ช่วงท้ายตลาด